าวทุกคน สำหรับวันนี้นะครับเรียกได้ว่าคลิปนี้เป็นคลิป Popular Vote นะครับซึ่งหลายคนเนี่ยก็ส่งตรงมาถึงอุ้มอิ้มข่าวกระแสเยอะมากๆครับเป็นคลิปวินาทีที่คุณเน็ค นฤพลครับพระเอกคายอ้อศิลปินชื่อดังครับทุกคนขอจับมือโชคมือหมานของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองนะครับแล้วก็มีเสี้ยววินาทีครับทุกคนที่คุณเน็ค นฤพลเนี่ยเอามือของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนไปแตะบนศีรษะของตัวเองนะครับ FC แฟนคลับก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าโอ้โหขนาดศิลปินชื่อดังนะครับทุกคนยังขอจับมือโชคมือเฮงของน้องอิงเพชรบ้านแพงเลยนะครับและ FC แฟนคลับนะครับทุกคนใครเคยจับมือโชคมือหมานของน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงแล้วบ้างคอมเมนต์มาหน่อยนะครับซึ่งไม่ต้องแปลกใจเลยครับทุกคนว่าเวลาอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงน้องไปแสดงที่ไหนหรือว่าไปปรากฏตัวที่ไหนนะครับทุกคนก็จะมีพ่อพ่อแม่แม่เนี่ยคอยขอจับมือน้องคอยสัมผัสมือน้องเนาะหลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่ามือน้อยๆนี่แหละสามารถสร้างบ้านให้ครอบครัวได้มือน้อยๆนี่แหละที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนได้และมือน้อยๆนี่แหละครับทุกคนที่ทำให้พ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับมีความสุขจนมาถึงทุกวันนี้นะครับแล้ววันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศกับทุกคนระหว่างที่พี่เน็กกับอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเนี่ยกำลังรอให้สัมภาษณ์สื่ออยู่นะครับคุณเน็กนฤพลก็ขอจับมืออุ๋งอิงครับทุกคนแล้วก็มีการแบบว่าชื่นชมในความน่ารักของมืออุ๋งอิงเพชรบ้านแพงครับอย่างที่บอกว่าน้องก็ก้าวข้ามผ่านนะทุกคนมาได้แล้วสำหรับในเรื่องของมือน้องก่อนที่จะเข้าวงการเนี่ยอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงน้องก็ไม่ได้มีความมั่นใจ 100% ครับทุกคนกับการที่จะเปิดเผยในเรื่องมือของตัวเองนะครับแต่ปัจจุบันนี้อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงครับทุกคนกล้าที่จะเปิดเผยมือของตัวเองแล้วนะครับก้าวข้ามผ่านสิ่งเหล่านั้นมาหมดแล้วเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะกำลังใจจาก FC แฟนคลับนี่แหละเพราะ FC แฟนคลับนี่แหละที่เป็นเกราะคุ้มกันให้กับน้องนะครับเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรเลยที่น้องจะต้องอายอีกต่อไปแล้วสำหรับในเรื่องมือของน้องนะครับแล้ววันนี้เห็นไหมครับทุกคนศิลปินรุ่นพี่อย่างคุณเน็กนฤพลเนี่ยก็ยังชื่นชมในความน่ารักในมือของอิงเพชรบ้านแพงเลยใช่ไหมทุกคนแล้วก็ยังแบบทีนะที่เอาแบบไปขึ้นศีรษะของตัวเองครับทุกคนหลายคนก็คือแคปมาให้มีผักกระแสกันแบบรัวๆกันเลยทีเดียวครับก็คงจะเป็นความเอ็นดูนี่แหละเป็นความเอ็นดูในความน่ารักของมืออุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนะครับทุกคนยังไม่เคยกล้าขอแบบจับมืออุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเลย tag team เท่านั้นมีเป็นแบบ tag มือกันเท่านั้นแต่ว่าในการขอสัมผัสแบบจริงๆจังๆเลยไม่มีครับทุกคนซึ่งพ่อพ่อแม่แม่หลายคนก็มีความเชื่อเนาะว่าจับมืออุ๋งอิงเพชรบ้านแพงแล้วเนี่ยครับทุกคนก็ทำให้มีความสุขทำให้มี กำลังใจขึ้นมาแล้วก็ทำให้มีสิริมงคลขึ้นมาเนาะอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะทุกคนก็เป็นมือโชคมือหมานแหละทุกคนเป็นมือน้อยๆที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคน มือน้อยๆของอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเสียงร้องของอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงครับทุกคนทำให้หลายคนหายป่วยมาแล้วนะอันนี้ยืนยันได้ก็คือมีคุณพ่อท่านหนึ่งเนาะท่านเนี่ยเป็นโรคมะเร็งครับทุกคนแล้วเขาดูชีวิตอุ๋งอิงนะครับ ดูว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงขนาดน้องเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้สมบูรณ์แบบในทุกๆเรื่องแต่น้องยังมีคำว่าสู้ในหัวใจนะทุกคนสู้เพื่อครอบครัวขยันเพื่อครอบครัวจนมาถึงทุกวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วน้องเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนและก็มือน้อยๆนี่แหละที่เป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่ทำให้หลายคนเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับทุกคนบอกแบบนี้แล้วก็พูดคำนี้ได้เลยว่าทั้งคนรอบข้างของน้องเองครับทุกคนทั้ง FC แฟนคลับเองที่ได้สัมผัสมือน้องหรือว่าได้ดูการสู้ชีวิตของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยก็มีแต่แรงบันดาลใจขึ้นมาจริงๆครับแล้ววันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์เนาะที่หลายคนเนี่ยส่งมาให้ทีมข่าวกระแสได้รับชมกันก็คือโมเมนต์ของพี่เน็กนี่แหละก็ไม่รู้ว่าจะพูดคำไหนนอกจากคำว่าพร้อมที่จะพัฒนาตัวเองเนาะทุกคนเพื่อที่จะให้แฟนคลับได้มีความสุขกันนั่นเองครับแล้ววันนี้อุ๋งอิ๋งก็ให้สัมภาษณ์สื่อดังเยอะมากๆเลยนะมี วันนี้มีทางไทยรัฐด้วยเนาะสัมภาษณ์ไทยรัฐด้วยแล้วก็รวมถึง Bright TV ด้วยที่ได้มีการไลฟ์สดอยู่ในวันนี้นะครับทุกคนก็เป็นสื่อดังทั้งนั้นเลยที่จ่อไมค์สัมภาษณ์อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนเพราะฉะนั้นเราก็เห็นน้องเนี่ยเต็มที่กับทุกๆงานจริงๆนะครับสมแล้วแหละกับที่พ่อโจโยมนินครับฝากฝังแล้วก็มอบหมายหน้าที่ให้กับน้องในทุกโปรเจกต์จริงๆนะครับและเป็นความภูมิใจครับทุกคนของพ่อโจโยมนินจริงๆทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าไม่ได้รับโอกาสพ่อโจโยมนินครับทุกคนที่เขาปูโซเชียลมาเนาะจนทำให้ทุกวันนี้เรารู้จักอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงและน้องก็ไม่เคยลืมที่จะขอบคุณพ่อโจครับทุกคนว่าคนที่เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ FC แฟนคลับได้รู้จักหลานที่เหมือนกับตัดสายสะดือหลานในวงการนี้นั่นก็คือพ่อโจโยมนินนั่นเองครับทุกคนน้องก็ไม่เคยลืมพระคุณพ่อโจเนาะจนมาถึงทุกวันนี้เราก็จะได้เห็นว่าพ่อลูกคู่บุญเนี่ยเขาก็น่ารักขึ้นทุกวันจริงๆครับแล้ววันนี้มาแสดงที่พัทยาใครที่อยู่ใกล้ๆบ้างครับทุกคนก็อย่าลืมไปให้กำลังใจกันเยอะๆสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็พ่อโจครับทุกคนวันนี้ก็โอ้โหนำเรื่องราวนี้มาฝากครับทุกคนเป็นคลิปน่ารักน่ารักครับที่พี่เน็กนฤพลเนี่ยจับมืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงซึ่งหลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า ขนาดพี่เน็กเองนะครับยังเอามืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาใส่ศีรษะเลยเพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจแล้วก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่ พ่อพ่อแม่ FC แฟนคลับจะอยากสัมผัสมือน้องนะทุกคนอย่างที่มิ่มข่าวกระแสพูดเอาไว้ข้างต้นแหละว่ามือของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นสิ่งมหัศจรรย์จริงๆที่ทำให้หลายคนมีแรงบันดาลใจในการสู้ชีวิตใครที่กำลังท้อแท้อยู่นะครับดูความสู้ชีวิตของเด็กผู้หญิงคนนี้แล้วก็จะมีกำลังใจในการทำงานมากยิ่งขึ้นนะครับอย่างทุกวันนี้ที่ทุกคนเนี่ยกำลังเป็นอยู่นั่นเองครับทุกคนแล้วก็ ทุกวันนี้แฟนคลับของน้องก็ไม่ได้ลดลงเลยนะครับมีฐานแฟนคลับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆสำหรับอุ๋งอิ๋งครับทุกคนแล้วก็วันนี้เอาเรื่องราวดีๆมาฝากแล้วก็ 24 มิถุนายนนี้นะครับฝากพ่อแม่ FC แฟนคลับด้วยกันแล้วกันนะครับ 24 นี้ครับทุกคนกับการไลฟ์สดอีกหนึ่งครั้งสำหรับหมุนอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์ก็มารอติดตามกันนะครับทุกคนว่าบ้านเลขที่จะเป็นอะไรเพราะว่าเห็นไหมครับทุกคนบ้านเลขที่รอบที่แล้วก็คือตรงๆเลยจนทำให้ FC แฟนคลับเนี่ยได้มีการโอนมาลัยหรือว่ามอบมาลัยให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอีกในวันคล้ายวันเกิดเนี่ย 200,000 เลยทีเดียวเนาะวันนั้น 6006 เป็นเหตุจริงๆครับทุกคนที่หลายคนแบบว่าโอนมาลัยมาให้กับน้องนะครับ ก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยกับทุกๆความสำเร็จของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกับทุกคนวันนี้มีผักกระแสเองก็นะครับฝากทุกคนด้วยกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลง ฝากทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะครับ เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ทุกคนเดินทางด้วยความปลอดภัยกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับรักทุกคนนะครับ